ไหม้เนี่ยมันทำให้แรงอัดแล้วก็ระเบิดด้านข้างออกมา สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็อุ๊ชิตับกับน้องศักดานี่ครับก็บอกกำลังออกเดินทางกันอีกแล้วครับวันนี้ก็มีภารกิจไปหาเศษเหล็กหาโลหะเงินโลหะทองขยะเงินขยะทองครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับด้วยรถคู่ใจเจ้ามิตซูบิชิ อันนี้ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่
ฮะ
เครื่อง 3,000 หรือ 2,500
2,500
เครื่อง 2,500 ครับเจ้ามิตซูบิชิสีขาวนี่ครับโอเคครับพี่น้องครับ ก็วันนี้เราก็มีภารกิจไปที่เดิมครับโอ้โหเหล็กเยอะมากแล้วก็ส่วนเหล็กนี่เราเอา เกือบหมดเลยเนาะอาจจะเหลือก็เหลือเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตอนนี้ที่หลักๆวันนี้มีเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์มีไซส์เบลเลอร์เบอร์เทิมอยู่ 4-5 เครื่อง <laughs> ครับพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ก็อาจจะเป็น ที่โรงงานนี้อาจจะงานวันสุดท้ายแล้วเนาะ วันสุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปถ่ายให้ดูเนาะว่าเครื่องยนต์มีเครื่องรุ่นอะไรมั่งอะไรมั่งนี่ครับก็ อาชีพที่ ถามว่าทำแล้วมันรวยไหมมันก็ ต้องทำสม่ำเสมอครับพ่อแม่พี่น้องรับซื้อของเก่าถ้าซื้อวันสองวันไม่มีวันรวยหรอก ถ้าใครอยากรวยก็ต้องทำเป็นอาชีพไปเลยทำเป็น 20-30 ปีอย่างงี้ครับอันนั้นนะมีโอกาสรวยแต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยคนที่ซื้อของเก่าทำแล้วรวยทำวันสองวันไม่มีวันรวยครับ <laughs> ก็แค่พอมีพอกินกันนั่นเองครับพอได้มากำไรนิดหน่อยแล้วก็พอกินพอใช้ อันนี้ใช่อยู่ได้อยู่ แต่ถ้าใครอยากรวยก็ต้องนู่นแหละครับทำสัก 20-30 ปีแล้วก็ค่อยๆเก็บมัธยัสถ์มีเงินเก็บแน่นอนครับอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่ทำว่าอาชีพ มาแรงไหมมาแรงมากๆครับในยุคนี้ครับในยุคที่เศษเหล็ก พวกโลหะราคามันแพงเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวให้ไปดูหน้างานแล้วกันครับว่าวันนี้มีเครื่องยนต์อะไรมั่ง ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับแล้วก็เจ้าน้องศักดาคนสู้ชีวิตด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้างานเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับวันนี้ก็จะมาเอาชุดนี้ครับมีเครื่องยนต์ครับ1 2 3 4 5ครับมี5ตัวครับเครื่องยนต์5ตัวส่วนเข็มขัดไมโครนี้ <laughs> ทางบริษัทบอกว่าอันนี้เก็บไว้ก่อนขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วก็นี่ครับไอตัวหัวแยก3 ล้านนี่ครับหัวแยก3 ล้านนี่ครับเป็นตัวหัวแยกหินนี่ครับโอ้ราคานี่หลายล้านเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับไม่ใช่ถูกๆนะเห็นแต่แบบนี้ครับนี่ครับตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน2รายการนี้ครับเก็บ ส่วนปุ้งกีแมคโครก็เดี๋ยวก็กำลังจะทำเรื่อง ปล่อยของออกกันอยู่ครับก็รอโอกาสหน้าแล้วกัน ส่วนปุ้งกีแมคโครวันนี้ก็เอาเครื่องเนาะเอาเครื่องไปก่อนเครื่อง4ตัวนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ โอเคเดี๋ยวรอรถเฮียบมายกให้ขึ้นนี่ครับ รถคู่ใจ <laughs> รถทำมาหากินนี่ครับศักดาคนสู้ชีวิตนี่ ยังโสดนะครับพ่อแม่พี่น้อง สาวแก่แม่ไม้สาวโสดสาวซิง ใครสนใจผู้บ่าวทำมาหากินนี่ครับ สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับนี่ครับเก่งมากครับผู้ชายคนนี้ครับ หากินเก่งมากนี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องตัวนี้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับที่ ว่าทำไมทางโรงงานเขาถึงปล่อย จำหน่ายเป็นเศษเหล็กเป็นของเก่าดูเสื้อครับดูเสื้อ นี่ครับเสื้อมัน แตกไปหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นี่ครับไส้ในนี้ระเบิดไปหมดแล้วครับโอ้โหน่าจะ ใช้งานนี่หนักมาก สาเหตุแบบนี้น่าจะ กรณีหนึ่งก็คือหม้อน้ำครับระบบหม้อน้ำมีปัญหาอาจจะหม้อน้ำตันหรือ หม้อน้ำ แห้งนี่ครับดูครับ ลูกสูบระเบิดเลยครับพ่อแม่พี่น้องดูครับเสื้อแตกกระจายหมดเลยตัวนี้จะเป็นตัวหล่อเลี้ยงของน้ำนี่ครับนี่ครับในช่องนี้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ในช่องนี้ตัวหล่อเลี้ยงของน้ำแต่ถ้าตราบใดที่ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงเนี่ย ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงตรงเสื้อกระบอกสูบตัวนี้มันทำให้เกิดความร้อน และเวลาลูกสูบมันมีการ แรงเหวี่ยงเกิดขึ้นมันจะมีแรงเรียกว่าแรงอัดและแรงกระแทก แรงอัดเวลาอัดลูกสูบมันวิ่งขึ้นบนปุ๊บมันเกิดแรงอัดของแรงดันของ น้ำมัน แล้วก็เกิดการเผาไหม้นี่มันทำให้แรงอัดแล้วก็ระเบิดด้านข้างออกมา ก็ ใครมีรถมีราระวังที่สุดก็เรื่องของหม้อน้ำนี่ครับถ้าหม้อน้ำแห้งนี่อันตรายมากครับพ่อแม่พี่น้องมันดูทุกวัน ผมแนะนำว่าให้มันดูทุกวันครับเวลาเราใช้งานรถยนต์ก็เปิดดูมั่งครับบางทีเราไม่รู้เราอาจจะมีพวก หนูไปกัดสายกัดอะไรอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง หนูไปกัดสายแล้วมันทำให้ <laughs> หม้อน้ำรั่วแล้วก็เกิดอันตรายได้นี่ครับ โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นเครื่องแมคโครครับมิตซูครับนี่ดูครับยี่ห้อนี่ครับมิตซูบิชิ นี่ครับตอนนี้ก็ ทางโรงงานก็ ขายเป็นเศษของเก่านี่ครับ แล้วก็เป็นเสื้อครับน่าจะเป็นเสื้อของ10 ล้อนี่ครับดูกี่สูบ1 2 3 4 5 6 6สูบ การดูสูบนี่ดูที่กระบอกนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่1 2 3 4 5 6นี่6สูบ น่าจะเป็น เสื้อพวก10 ล้ออะไร ที่ ทางโรงงานเขาขายก็นี่ครับเสื้อมันระเบิดไปหมดแล้วครับนี่ครับเสื้อ ส่วนมากเสื้อนี่ก็จะทำมาจากพวกเหล็กหล่อเหนียวนี่ครับเหล็กหล่อเหนียวอันนี้ระเบิดแล้วก็ ถามว่าซ่อมได้ไหม ซ่อมได้แต่ว่าต้องเอาไปเย็บ เอาเหล็กมาปะแล้วก็เย็บแต่ว่ามันความแกร่งมันก็ไม่เท่ากับที่หล่อเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลย นี่ครับถ้าเราเอาไปเย็บก็ความแข็งแกร่งมันจะลด ประสิทธิภาพมาอีก ตัวนี้ นี่เป็นเครื่อง น่าจะ4สูบหรือเปล่าครับทำไมน้องมองไม่เห็นครับ2สูบหรือ4สูบนี่ นี่ครับอันนี้เครื่อง มองไม่เห็นว่ายี่ห้ออะไรครับนี่ตัวนี้ นี่ครับ มิซูอ่ะ นี่ก็มิซูมิชินี่ครับ
ไม่สู้บริษัท
น่าจะเป็นพวกเครื่อง6ล้อหรือเปล่าครับพี่น้อง เนี่ยน่าจะเป็นเครื่อง6ล้อนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยน่าจะตัวเดียวกัน นี่ครับ น่าจะตัวเดียวกันนี่ครับ ก็ ทางโรงงานก็ปล่อยในราคาเศษเหล็กครับนี่ครับเครื่อง แต่ว่าอะไหล่บางส่วนมันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันต้องไปรื้อครับต้องไปรื้อ ตัวนี้เครื่อง4สูบครับ4สูบนี่ครับ ดูที่จริงการดูสูบก็ดูที่ ตัว ไอเดียเสียตัวนี้ก็ได้ครับ1 2 3 4นี่ครับ4สูบ นี่ครับกองนี้วันนี้เราจะมา จัดการแล้วก็เอา กลับบ้านกัน <laughs> ส่วนตัวนี้ครับนี่ roller เบ้าลูกปืนแตกหมดแล้วครับนี่เบ้าลูกปืนแตก ซึ่ง ไม่สามารถใช้งานได้จะออก พอกทำใหม่กลึงใหม่ มันก็ไม่ทนเพราะว่ามันสึกหมดแล้วครับนี่ครับโอเคครับผมเดี๋ยวจะ ทางรถก็จะยกให้แล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่มาแล้วครับ เฮียบ10 ล้อเฮียบ กี่ตันเนาะ3 ตันมั้งนี่เนี่ย <laughs> นี่ครับ เอาหยอดน้ำมุน อันนี้มุน มาดูครับวิธีการยก เครนซิ่งครับเครนซิ่งเครน10 ล้อครับนี่ครับ นี่ครับเครนซิ่งนี่ครับพี่เขากำลังจะ ยกใส่ ท้ายกระบะให้ครับนี่ครับ ส่วนเครื่องเล็ก2เครื่องที่ผมได้ถ่ายเมื่อกี้ก็อันนี้จะเอากลับบ้านครับ เอาไปแยกเป็นชิ้นกลับบ้าน อยู่ที่บ้าน ของเจ้าน้องศักดาครับ จะยกกันมาดูครับวิธีการ มาแล้วตึ๊ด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 มาแล้ว โอ้โห เครนตัวนี้น่าจะ3 ตันได้ครับนี่ครับ โอ้ จีอุ๊ชิตับก็อยากได้สักคันหนึ่งนะเอาไว้ทำธุรกิจ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ชาตินี้จะมีปัญญาซื้อเครนซื้อ10 ล้อซื้อ6 ล้อเครน6 ล้อเครน10 ล้อเครนได้หรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็ค่อยๆลุ้นกันค่อยๆสร้างกันไปเนาะเพื่ออนาคตผมจะมีสักคันไว้รับงาน ก็ ฝากทุกๆคนเนาะมา ติดตามอุ๊ชิตับ <laughs> เป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยกแล้วพี่น้อง โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็อุ๊ชิตับก็กำลังขนเที่ยวแรกนี่เป็น เครื่องยนต์2ตัวครับเครื่องยนต์2ตัวมีเครื่องยนต์4สูบ จำนวน2เครื่องครับเป็นเครื่องยนต์เก่าที่ทางโรงงานเขา จำหน่ายให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาดูครับน้ำหนักรถผมอยู่ที่ 1,610 กิโลแล้วก็รวมน้ำหนักตัว เครื่องยนต์เก่าอยู่ที่ 2,050 กิโลพอบวกลบคูณหารแล้วเหลืออยู่ที่440 กิโลครับเครื่อง2ตัวนี้ก็หนัก440 กิโลครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ก่อนครับตัวนี้เอาไปเก็บไว้ที่บ้านก็กำลังเดินทางไปเดี๋ยวพออุ๊ชิตับกับน้องศักดาเอาเครื่องลงแล้วเลยจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเนาะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้อาจจะยาวเนาะวันนี้เดี๋ยวก็จะมาเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับโอเคครับผม โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็เอาเครื่อง2ตัวนี้มาลงครับอันนี้ก็ <coughs> น้ำหนัก400กว่ากิโลครับ2ตัวนี้ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ลงเก็บไว้เดี๋ยวก็จะชำแหละครับตัวนี้เพราะว่ามันมีเนียม มีเหล็กด้วยครับเพราะว่าเราจะขายเป็นลูกมัน ราคามันจะขาดทุนเนาะเราแยกมีเนียมเหล็กขายโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะไปเอา เครื่องอีก 2-3 ตัวที่โรงงานต่อก็วันนี้เอาเครื่องมาลงที่บ้านน้องศักดาครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อุ๊ชิตับมาอีกเที่ยวหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเอานี่ครับเจ้าตัวเครื่อง สีเหลืองนี่ครับมิตซูครับเครื่องมิตซู ก็ส่วนเข็มขัดแมคโครครับไอตัว เฟืองสวิงแมคโครนี้ก็จะเอาเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวก็ ทางบริษัทอาจจะประมูลให้รอบหน้ารอบอะไรเนี่ยครับอันนี้ต้องยกมาเก็บไว้ก่อนครับพ่อแม่พี่น้องตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานของ นี่ครับ เจ้าเครน20 ตันนี่ ตอนแรกผมนึกว่า3 ตันบ้าเครน20 ตัน พี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับ
20 ตันครับ
เครน20 ตัน นี่ครับยก10 ล้อได้1 คันน่ะ นี่ครับเครื่องนี้ก็ จะไปส่งโรงงานครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ โอ้ นี่ครับขยะเงินขยะทองครับขยะมีค่าขยะโลหะนี่มีค่าทั้งหมดครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนอาจจะมองข้ามแต่สำหรับพวกผมแล้วโอ้โหนี่แหละครับ แหล่งงานของพวกผมเลยทีเดียวครับนี่ครับเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เอา พี่เขากำลังยกสวิง นี่ครับมาดูดิวิธีการขับเขาขับยังไง เชิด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 โอ้ย คือเท่เถอะวะคนขับเครนนี่ เฮ้ยดูครับ ปากก็ข้าวบุรีปุ๊จุดปุ๊จุด <laughs> เฮ้ยสุดยอดครับเอาสวิงไปแล้ว ว่าจะเอาไปกลิ้งเล่นตามลาดยางนี่ <laughs> ดู เหมือนล้อจักรยานสมัยโบราณนี่ เดี๋ยวพี่น้องเอา เอ้ยนี่ครับ อ๋อ เลือดนี่มันยะเลย
อ๋อเรื่องไม่ยาก
เห็นนุ้ยมือแต่ดิ นี่ครับ ต่อไปก็ มีจับพังแต่เทียดักบานเลย <laughs> มาดูวิธีการเกี่ยวครับนี่ครับ
ไม่นับจะหลุดตัวเนี้ย
หลุด
หาก่อนหาช่องทางก่อน
ที่เกี่ยว มีไหม
ได้บ้านอ่ะ ฮะ ได้บ้านอ่ะ
เดี๋ยวมายั่วเกี่ยวนั้นได้เคลียร์ดารถเนอะ
เสียงเรื่อง
อนุเบกเคลงเบกน้ำหนักลัง ใบรวยรุ่นใบบุญรวยโกล
ดี น่าจะบาท
มาดูวิธีการเกี่ยวของพี่เขาครับ มา โอ้ตอนนี้ก็น้ำหนักน่าจะเยอะอยู่ครับน่าจะหลัก500 กิโลนู่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวจะวิ่ง
ไปจะวิ่งจากที่วิ่งอยู่ เนี่ย อะไรบ้างเนาะ
เดี๋ยวยกช่างก่อนครับยกช่างก่อน ว่าจะอยู่ไม่อยู่ <laughs> โอ้พี่น้อง นี่ครับ มีต่ำๆก็400 กิโลครับตัวนี้นี่300 350 กิโลอัพนี่ครับ นะครับ เอ้ยเกิดนี่สันช่าง โอ้โหนี่ครับ สลิงกำลังทำงานครับนี่ครับโอ้พี่น้อง จืดนะครับยกแล้ว นี่เด้อพี่น้อง สวิงเข้าครับตอนนี้สวิงเข้ารถแล้วครับนี่ครับ เอา ยกขึ้นครับตอนนี้ก็ยกขึ้นนะยกขึ้นแล้วพี่น้อง เอา ไปแล้วตอนนี้ครับกำลังจะเข้ารถปิกอัพของเราแล้วครับคันขาว นี่ครับ โอ้โหเอา นี่ครับ
เอาเลยลงเลย
ลงเลยพี่ลงเลย
ลงเลยกลางแล้วลงเลยลงเลย เอาลงเลย ไปไปน้ำมันจอย เอาเลยเอาเลยเอาเลยจับเลยจับเลย ไปจับเลย
โอเค ในเรื่องอนุดักคะแนนไว้
เรื่องตู้เหรอ ดูเลยเจ๊น้อง
ดูสิ
เอาเลย
เบียร์กับไม้บอลลื่นพ่อ
เจ๊เจ๊เจ๊ ได้เลย
เลยเลืออนุโมดะเตรไว้คะแนนไว้ ละ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะยกอีกชิ้นนู้นอีกชิ้นหนึ่งครับ แล้วก็มีโรลเลอร์อีก2ตัว นู่นครับ อันนู้นอีกชุดหนึ่ง หน่วยรวนหน่วยวับ โอ้เตรียมแล้วบ้าน <laughs> เนี่ย ต้องโยใจปีเมนูอะไรเทีย นี่เฟืองเวียเนี่ยเด็กเนี่ย
เด็กเนี่ยเด็ก
เอา <laughs> นี่ครับเอา
ตาม
อันนี้ก็เจ้าน้องศักดากำลังเกี่ยวครับ เอ้ยพี่เลย ไล่เตะ ก็น่าจะเป็นเครื่อง10ล้อครับ6สูบนี่ครับ1 2 3 4 5 6นี่ครับ6สูบ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับพี่น้อง ก็ ที่ทางบริษัทเขา ประมูลให้ก็มันเสื้อพวกอะไรมันแตกหมดแล้วครับนี่ครับ ก็มีแต่ ขายเข้าโรงหลอมอย่างเดียวครับนี่ครับ นี่ ส่วนตัวไหลที่ยังใช้ได้ก็มีอยู่ครับข้างในพวกระบบเฟืองพวกท่อเวียงพวกอะไรนี่ก็ยังใช้ได้แต่ว่าไอตัวเสื้อด้านนอกนะครับเสื้อรอบข้างนี่มัน แตกหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ครับ เลยพี่ชิดเลย
อันนี้ด่าตู้เลยจะได้ร้องด่าตู้เลยพ่อมา รถเลย โอ้ได้ใจเราที่เก่งโจโจนี่ด่าบ้าน มาเลยมาเลย
ตะเลียเลยบ้องตะเลียเลย
เลย
นี่ครับ
เออนี่เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวเลย
เอานี่ครับ
เลย
โอ้หนักเหมือนกันนะครับพี่น้องดูครับ
เอาเดี๋ยวเอา เลย
นูเวียลือยอดตะเกาะนูเจ๋ง นู่น เจ้าไปอันเวีย
รถมายังติดแท้
ปลอดภัยเจียง โอเคครับผมเดี๋ยวก็เหลืออยู่ 2-3 ชิ้นเนี่ยผมช่วยทางเจ้าน้องศักดายกก็วันนี้ก็ขอถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะ เดี๋ยวมาช่วยงานน้องศักดาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาจบคลิปตอนท้ายว่าได้จำนวนกี่กิโล โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อุ๊ชิตับกับน้องศักดาก็ขึ้นเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วครับอยู่ท้ายกระบะก็กำลังจะเข้าตาชั่งจะมาดูว่าได้สักกี่โลครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ <laughs> ภารกิจเที่ยวสุดท้ายของโรงงานที่นี่ก็ เนาะเที่ยวสุดท้ายเนาะ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็เครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์เก่าที่ทางโรงงานเขาประมูลให้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังครับพ่อแม่พี่น้องว่าได้อะไรมั่งเอา นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินออกจากตาชั่งก่อน นี่ครับ <laughs> เอานี่ครับ น่าจะได้อยู่มั้งประมาณตันกว่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อุ๊ชิตับครับมาเอาเศษเหล็กเที่ยวที่7วันนี้ก็มีแต่เครื่องยนต์ทั้งนั้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มีเครื่องยนต์หลายเครื่องเลยแล้วก็เอามาดูน้ำหนักครับ ตอนเช้าเอาเครื่องยนต์ไปแล้ว2ตัวครับเอาไป เรียบร้อยแล้วครับ2ตัวแล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงก็มีเครื่องยนต์อีกประมาณ3ตัวแล้วก็มีพวก roller อีกประมาณ2ชุดใหญ่ๆเดี๋ยวมาดูน้ำหนักครับวันนี้น้ำหนักรถอยู่ที่ 1,620 กิโลบวกน้ำหนักเครื่องยนต์ไปรวมน้ำหนักรถอยู่ที่ 120 กิโลครับบวกลบคูณหารแล้วได้น้ำหนักสุทธิ อยู่ที่ 1,200 กิโลครับโอ้ครับพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่ย่อยไม่ใช่ย่อยครับ <laughs> นี่ครับเจ้าน้องศักดานี่ครับถามว่ายังหมดไหมยังไม่หมดครับมีกระทะ10 ล้อมีอยู่เป็นโอ้ไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัวครับกระทะ10 ล้อครับก็ขนไปไม่ไหวเดี๋ยวจะมาเอาอีกเที่ยวหนึ่ง วันนี้ก็เที่ยวที่ 7 เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สไตล์แบบนี้ก็มากดติดตามให้อุ๊ชิตับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดตักพึตะพือไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวอุ๊ชิตับกับน้องศักดาก็ ขออนุญาตนำเครื่องยนต์นี้ไปส่งที่โรงงานก่อนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับนี่ครับ